บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณณคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็ พักงานวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่นี่ก่อนเนาะ
อืม ได้อะไรนะ
ได้งานอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็อย่างนี้แหละ
ได้เนาะ ก็ได้อยู่
เออเราก็ทำไป
สวัสดีนะทุกท่าน
เดาไปมั่วไปนะครับผม ไม่ใช่ช่างมืออาชีพว่างั้นเถอะอ่ะ
อืม
ก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพแต่ก็พอทำได้นะครับผม
ก็ได้
ช่างตาสีตาสานะครับผม
ก็ได้ไปวัดไปว่า
เออนะครับ
เออเอา
แต่ผมดีใจมีเพจมั่นใจเลย
บ่
นะครับผมเพจนั่นคือ แต่เสียแต่รูมันเจาะแบบ
อืม
นะถ้าเราเจาะเองน่าจะตรงกว่านี้รูใหญ่กว่านี้น่าจะเออ
เออ พูดถึงเรื่องเพจก็
เออ
มี เอฟ ซี ถามว่าทำไมเราไม่เอาเพจที่ส่งมาก็ชี้แจงไปเลยว่า
เล็กเล็กเกินเล็กเกิน
มันเล็กนะครับมันเล็กนะครับ
ใช่
มันคนละขนาดกันนะมันใช้กับงานนี้ไม่ได้เนาะ
อ่า ใช่
ก็ขอบคุณที่สอบถามเข้ามาเนาะเราก็เพราะว่า
ครับ เออเพราะว่าเสาหน้าสองนั้นแผ่นแผ่นประมาณสักห้าคูณห้าตอนนั้นนะผมดูแล้วเมื่อเช้านี้
อาจจะมัน อ่า มันเล็กเกินเนาะ
ใช่
พี่บ่าวก็ไปดูแล้วแหละนะฮะบอกว่ามัน
ดูแล้ว นะครับ
นะครับไม่สามารถใช้กันได้ก็เลยไม่ได้เอามาก็เลยต้องไปซื้อนะฮะก็
เออ
ขออภัยด้วยที่ไม่ได้บอกเนาะให้
ครับ
เอฟ ซี ได้สอบถามกันเข้ามาเนาะ
เออ ใช่
ถามต้นนี้ก็ว่าไงล่ะลูกพี่เอ้ามา
เออเจอ ไหนเอายัง
มีข่าวดีตี
เอา เขาดีวะ
มาโอ้อยู่หันละเดี๋ยวผมสิบอก
โอ้ เขาดี
เห็นหน้าเจ้าอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยแม่บอย
เอาเอา
รับใครแล้วเนาะ
เออ
โอ้โอ้ พี่น้อง
ใช่ละหน้าเจ้าอยู่ทางไหนเออนี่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 
อ่ะเดี๋ยว อ่า เอาไปกินกัน
เออทางนี้ทางนี้เห็นทางนี้เห็น
อ่าครับผมบอกอีกทีมีข่าวดีนะ เอฟซี นะ
มามามา
โอ้นะครับผมโอ้ หายเหนื่อยเลย
โอ้หายบ่
เออหายดิ หายดิใครไม่หายล่ะ
นี่ไงเห็นผมยัง
เห็นแล้ว
<laughs>
เอา
ตอนแรกก็เหนื่อยนะ
มาครับ
อ่ะเหนื่อย
มาฮะ
พอได้ยินข่าวดีหายเหนื่อย
อันหายเหนื่อยเลย
เหนื่อยเหนื่อยเลย
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะก็สวัสดีครับนะฮะทั้งสองช่องเนาะก็ทุกๆช่องด้วยของน้องๆด้วยเนาะทุกช่องเลยนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็มีข่าวดีนะครับนะครับ
โอ้นะครับ
จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านนะครับเมตตานะครับนะ
เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้น่าจะเป็นเมื่อกี้เลย
อ่า อ่าเมื่อกี้เลยนะครับสักพักหนึ่งสักครู่หนึ่งนะฮะท่านก็ได้
ครับ
นะครับโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่านะครับมี นะครับเอ้าอย่าลีลาเลย
เออครับยา เดี๋ยวโอ้
อ่ามอบให้
เออสองพันเลยโอ้
เออมียังยังยัง
เรา นี่สองพันเลยโอ้เออเออ
อ่าต้องบอกก่อนว่าจากคุณแม่วารุณีนะครับ
เออ โอ้ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่เนาะนะครับ
ครับ
ท่านให้อ่า
คือแกก็ท่านก็ช่วยตลอดเนาะหลายๆอย่างเนาะ
เมื่อเช้าก็เพิ่งได้รับสตอจากคุณแม่ส่งมาก็ขอบคุณ
สตอครับผม ครับแต่ก็
ครั้งหนึ่งแล้วก็
หลายอย่างเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรหลายอย่าง
ตอนสายมาท่านก็บอกว่า
ครับ
นะ ให้พี่บ่าวไทโซ่
โอ้ครับผม
หนึ่งพันบาทนะครับผม
ครับผมครับ ขอบคุณคุณแม่วารุณีมากนะครับผม
ขอบคุณครับนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้เอกกี้ซียูหนึ่งพันบาทเนาะ
ครับผม
นะครับท่านบอกว่าให้ไปซื้อหม้อหุงข้าวมานะจะได้กินใช้กันนะในบ้านเนาะนะครับก็
อ่า ครับ อ่า ครับผม
ขอบคุณคุณแม่นะครับก็ขอให้คุณแม่นะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะนะครับ
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะพวกเราก็สุด ที่จะไม่รู้อะไรจะสรรหาคำไหนมาอวยพรแล้วเนาะก็ขอบคุณคุณแม่จริงๆนะครับผมขอบคุณมากๆเนาะนะครับผมนะ
ครับ ครับผม ครับผมครับผมครับ ครับผมหายเหนื่อยเนาะ
หายเลย
เออ
โอ้โหพี่บ่าวเอาโชว์หน่อย
โชว์ดิ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ อ่าครับผม
โอ้
ดีใจเนาะ
ดีใจดิ
เออ
ล่าสุดพี่บ่าวก็
ตาโจใช้นี่ที่นี่ร้อยหนึ่ง
โอ้เออนี่
ที่นี่ที่นี่ของร้าน ไม่มานี้ใช้ใช้นี่เอกกี้ร้อยหนึ่งก่อน <laughs> มีทอนหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีทอนคุณอ่ะ เดี๋ยว
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีคุณก็โดนแล้วคุณดูไปครับผมก็ขอบคุณแม่วารุณีนะผมก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขนะครับผม
อ่าครับครับผมครับ ครับผม
อ่าคิดสิ่งใดก็ให้สำเร็จเนาะทุกเรื่องเนาะ
อืมใช่ครับ
มีความเจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องทุกเรื่องนะครับผมครับสาธุครับ
ครับ อ่ะก็
ครับอ่าฮะ
เป็นได้
ดีใจเลย
เหงื่อตกเลย
โอ้ถ้าได้สองพันตกกว่านี้อีก
โอ้
<laughs> ไปเลย <laughs> เออ อะไรนะดีใจนะดีใจนะก็ขอบคุณ
อ่ะก็ขอบคุณคุณแม่วารุณีนะฮะที่ท่านนะครับเมตตาพวกเรามาตลอดเลย
หายเหนื่อยครับผม อืมนะครับ ใช่ครับผม
นะครับ เมื่อเช้าได้รับสตอ
ครับ
สายๆมานะครับ ช่วงบ่ายๆมาท่านก็บอกว่าเอ้านะครับ
อ่า
อยากให้พวกเรานะทำงานแล้ว
อืม
มีกำลังใจนะครับ ก็เลยมอบให้พี่บ่าว
ครับ
หนึ่งพัน บาทให้
อ่า
จีซี ยู หนึ่งพัน บาท เพื่อไปซื้อหม้อหุงข้าว
ครับ
เดี๋ยวหม้อหุงข้าวเดี๋ยวผมจะรอ
อ่า
อ่าทีมงานรอกัปตัน
ครับ
กัปตัน อ่าเขาจะช่ำชองเรื่องซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเดี๋ยวเราผมจะรอน้องเขามาแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อพร้อมกันเนาะนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้แหละนะครับ
อืม เหรอ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแจ้งข่าวดีเนาะ
ขนาดเรา ขนาดเรามันต้องเซตได้ป่าว
ครั้งหนึ่งครับผมฮะ
ขนาดเราต้องเซตเราต่อเลยเนาะ
บ่าวก็พาดูงานเลยทุกท่านว่า
แล้วต่อจวนมันยิงมันอย่างงี้เนาะ อ่าก็ดีนะเนาะ
จังได
ต่อยื่นกันกันชนศาล
ยิ้มแล้วก็ ทำเป็นจวนลงมาเลย
ใส่
เออ
เออดีกันเนาะ
ยืนจั่วลงมาบ่
เออมันต้องมีเสาข้างหน้าไง
ก็ก็คมบ่ได้ใส่เสาได้ขนาด
ใช่
แล้วเออเนี่ย
นี้ ผมจะเอาแบบนี้อย่างนี้นี่
อ๋อไอ้สลิงเหลืองอ่ะ
ไม่ใช่
เออ
คืออย่างนี้ลูกพี่
เออ
เราเราเอาเหล็กมาทางนี้ใช่ไหม
ไหน เออ
แล้วตัวหนึ่งอ่ะ เราก็เชื่อมใส่ตัวบนอย่างเงี้ย
เอ
มันก็ดึงกันได้แล้ว
อ ไม่โน่นเราเส้นโน่นเราเส้นบนโน่นเลยเนาะ
อ่าใส่บนนั้นเลยมา
คือนี่เหล็กเหล็กต่อเหล็กต่อจากนี่ต่อจาก
หรือ
นี่ยาวยาวเลยจากสองเมตรใช่ไหมเออ
อ่านี่ออกมานี่ฟืบนี่
เออ
ตัวนี้ก็ลงมานี่
เออก็ดีอ่ะ
ฟืบนี่
เออ
เสาไม่มีข้างหน้าก็จะเป็นหมวก
เออ โอ้
อ่า
เผยเผยเผย
แผนแบบนั้น
เออโอเค
มันจะสวยด้วยแล้วมันจะไม่มีเสาเกะกะ
เออใช่
เออ แล้วก็จะได้เป็นที่บังร่มบังอะไรด้วย
ไม่ ไม่เปลืองด้วย
เออ
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
โอเคไหม
ทำไปเออทำให้มันกว้างโอเคแล้วมันพื้นที่ใช้ใช้ชอยเยอะเนาะ
อืม
โอเคนะขอบคุณแม่วันนี้นะผมคลิปนี้ก็
ครับผมครับผม
คือกำลังใจให้พวกเราตลอดเนาะ
ครับ
ครับผม อ่ะย้ายๆเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ
ครับครับเดี๋ยวแยกย้ายกันก่อนเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับก่อน เอ้ยกลับกับลุงเหรอ เออไป
คือน้องเอิร์ธผมบอกว่าให้กลับไป
เออ
หาแม่ก่อนกลับบ้าน่ก่อนถ้าจะยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าแม่อนุญาตแล้วค่อยกลับมาหาลุงมากินข้าวกันอะไรก็ว่ากันไป
ใช ใช่ใช่ เออ เออก็ คุยกับแม่ก่อนนะครับ
อืมนะคือ
เดี๋ยวแม่เป็นห่วงเนาะ
อืมแม่ก็เป็นห่วงเดี๋ยว
เออ
นั่นแหละนะฮะทุกท่าน
ครับผม
นะเราก็ เข้าใจอยู่ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับ
เข้าใจ
ผมก็ พยายามอ่ะโอเคนั่นแหละทุกท่านก็ขอบคุณมากโอเค
อืม ไอ้คุณคุณมาเก็บคอ ครับรอครับสวัสดีครับ